สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะรวมนะคะ ฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ รวมลาว หุ้นดาวโจนส์นะคะ เมื่อวานแอดไม่ได้ลงให้นะคะ พอดีติดธุระเนาะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อวานลงให้แค่ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาของเรามีใครโชคดีกันบ้างนะคะ เข้าต่อเนื่องเนาะสำหรับลาวพัฒนานะคะ ตารางก็มาทั้งสามตัวสองตัวเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานเข้า หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะ ส่วนสามเจ็ดนะคะ มาในชุดกันนะคะ ตารางแตกสามตัวสองตัวเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ สำหรับแนวทางฮานอยนะคะ ของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ แอดให้เด่นหนึ่งเด่นศูนย์เด่นสามวิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะก็เน้นให้ที่สองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์หกนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อวานแอดไม่ได้ลงให้นะคะ ก็เลยไม่มีผลให้ดูเนาะ อ่า ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องจ๋า มาตามกันต่อนะคะ ที่แนวทางถัดไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางลาว วี ไอ พี และสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้า เก้ากับหัวเป็นหกด้วยนะคะ ขอให้มาตัวที่แอดเน้นให้เจาะให้นะคะ ยังไงก็ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองพิจารณาตัวเด่นไปวิ่งไปรูดนะคะ หรือว่า หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตารางของเรานี้ก็แตกบ่อยนะคะ หกกับหัวเป็นเก้าด้วยนะคะ สำหรับใครที่ทุนเยอะเนาะ ยิงตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ก็ ชอบกลับนะคะ แต่ถ้าแอดจะกลับให้มันก็จะเยอะเกินนะคะ อ่าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ของวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ไปต่อกันที่ แนวทางต่อไปนะคะ แนวทางต่อไปก็จะเป็นลาวเอ็กซ์ต้า ลาวทีวี ลาวสตาร์นะคะ ตัวนี้ตัวเจาะนะคะ ถ้ามาก็ ยินดีด้วยนะคะ แต่ที่ ผ่านๆมาก็ถ้าเข้าก็ส่วนมากก็จะเข้าตัวเน้นเนาะ แต่ถ้าหลุดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปเนาะ แนวทางไหนเข้าบ่อยก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าแนวทางไหนหลุดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ แอดก็คำนวณตามสูตรนะคะ เลขธูปของเรานี้ก็แตกบ่อยนะคะ เลขธูปเนาะได้กันบ่อยนะคะสำหรับ เลขธูปนะคะ สำหรับเราเอ็กต้าเราทีวีเราสตาร์ของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เราจะไปกันต่อที่แนวทางต่อไปนะคะ ตอนนี้แอดก็ทำคลิปนะคะ ตอนตีห้านะคะเพื่อนจ๋าบางทีก็จะรีบๆนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อ เรา เอช ดี เราสามัคคีแล้วก็เรากาชาดเนาะ วันก่อนแอดเขียนผิดเนาะเขียนเราสามัคคีซ้ำนะคะ แต่ว่า ในคลิปแอดก็บอกเนาะ เรา เอช ดี นะคะเราสามัคคีเรากาชาดของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ชอบก็ ลองพิจารณาดูนะคะ หรือว่านำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูก่อนก็ได้นะคะเพื่อนๆจาก ถ้าตัวเลขชนกันก็ ลองนำไปใช้ไปเป็นแนวทางได้นะคะ เรา เอช ดี เราสามัคคีเรากาชาดนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า ไปต่อกันที่แนวทางต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์สตาร์ ดาวโจนส์ปกตินะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยเด้อ กลัวอย่างเดียวนี่แหละ หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ เพราะว่าตารางของเรานี้ก็แตกบ่อยนะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ลาวพัฒนาของเราก็เข้าต่อเนื่องเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยว ถ้าวันนี้แอด ว่างแอดก็จะลงให้เร็วหน่อยนะคะเพื่อนจ๋า หรือยังไงก็ลองติดตามดูนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทางช่องลงให้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า